ไม่รู้ว่าวันนี้หิมะจะตกหรือเปล่านะครับ ในที่สุดเลสเตอร์ซิตี้ก็มีข่าวขาเข้าแล้ว หลังจากที่มีแต่ข่าวขาออก มีแต่ข่าวว่าไม่อยากอยู่กับทีมต่อ หรือมีแต่ข่าวปัญหาสปอนเซอร์ แต่วันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้มีข่าวขาเข้าแล้ว แล้วมาจากข่าวสื่อที่น่าเชื่อถือได้ด้วย แล้วก็ มาทีเดียว สาม คนเลย ซึ่ง สาม คนนี้แฟนเลสเตอร์ซิตี้หรือแฟนพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุ้นหูคุ้นชื่อกันแน่นอน เดี๋ยวเรามาพูดว่าใครบ้างละกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกท่านนะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามใครที่กดติดตามแล้ว ขอบคุณมากนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่เคยก็ฝากด้วยถ้ารักกันชอบกันก็ฝากด้วยนะ กระดิ่งก็แล้วแต่ไม่จำเป็นก็ได้ ไม่ต้องกดแล้วก็คอมเมนต์มาติชมพูดคุยกันได้ อ่ะสามคนที่ว่ามีใครกันบ้าง ไล่ไปทีละตำแหน่งจากหลังไปหน้าเลยนะจ๊ะ นะครับ คนแรกเลยผู้รักษาประตูแซคสเตเฟนอดีตมือสองของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ คนที่สองคอนเนอร์โคดี้อดีตนักเตะของเด็กเก่าวูฟแฮมตันแล้วก็เอเวอร์ตันซึ่งเอเวอร์ตันไม่ซื้อไม่ซื้อขาดต่อนะครับ และวูฟก็ไม่ใช้มีโอกาสมาเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คนที่สามอีกคนหนึ่งคนนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นหูกันแฮร์รี่ ทำไมกระพริบตาทำไมแฮร์รี่วิงส์เออแฮร์รี่วิงส์นะครับอ่าสามคนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าทุกท่านก็น่าจะ ได้ข่าวแล้วก็ได้ยินข่าวมาตลอดนะว่าเอนโซมาเลสกานะ กุนซือจิ้งจอกคนใหม่เนี่ยเขาก็อยากจะแบบ rebuild squad rebuild ทีมในหลาย ๆตำแหน่งเลยแบบมีหลาย ๆ เรื่องที่ต้องปรับนะครับ ก็เอาไปที่คนแรกก่อนแล้วกันนะครับ แซคสเตเฟนนะครับ แน่นอนครับมันเป็นการ สื่ออย่างเลสเตอร์เชอร์เขารายงานว่ามันเป็นการแบบ reunion ก็คือแบบการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งเออนะครับแซคสเตเฟนกับเอนโซมาเลสกาเนี่ย ซึ่งตอนที่ทางด้านของ แซคสเตเฟนเป็นมือสองให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะมาเลสกาก็ยังอยู่ในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนั้นอาจจะ คุมทีมชุดเล็กอะไรก็ว่าไป แต่ว่าน่าจะรู้จักกันแล้วก็เคยทำงานร่วมกันนะครับ ถามว่าทำไมมาเลสกาถึงอยากได้แซคสเตเฟนนะครับ อันนี้ผมคิดนะผมเป็น สันนิษฐานนะว่าผมเชื่อว่ามาเลสกาต้องการผู้รักษาประตูที่ ไม่ได้ชื่อดังบวกกับใช้เท้าได้ ซึ่งแซคสเตเฟนน่าจะตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ ฤดูกาลที่แล้วแซคสเตเฟนก็ไปยืมกับ มิดเดิลสโบนะครับ พามิดเดิลสโบเนี่ย ไปเพลย์ออฟเลื่อนชั้น รอบแต่รอบรองน่าเสียดายที่ไปแพ้โคเวนทรี นะครับก่อนที่ทางด้านของ โคเวนทรีเนี่ยก็จะพลาดเหมือนกันในนัดชิงไปแพ้ รู้สึกว่าลูตันทาวน์ทำให้ ทางด้านของลูตันเนี่ยขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ นี่คือคนแรกแซกสเตเฟนถ้าได้มาก็เอาเลยคือไอเวอร์เซนกับแดนนี่วอร์ดเนี่ยสองคนเนี้ยมีสิ่งที่เหมือนกันคือเท้าเนี่ยอาจจะไม่สู้แซกสเตเฟน นะครับโอเคแหละไอเวอร์เซนเรื่องของการเซฟอะไรอาจจะ อาจจะแบบว่าไอ้นี่ไม่ได้แบบหนีสเตเฟนมากแต่ว่าสเตเฟนเนี่ยได้เรื่องของเคยฝึกวิชากับเป๊ปมาอยู่ในทีมแมนซิตี้เอนโซมาเลสกาน่าจะอยากจะได้นะครับ คนที่สองเรามาพูดถึงคอนเนอร์โคดี้ก็อย่างที่บอกไปว่าโคดี้ไม่น่าจะอยู่แผนการทำทีมของโลเปเตกีแล้วก็วูฟแฮมตันแล้วแหละส่วนเอเวอร์ตันก็ไม่เอาขาดด้วยเพราะฉะนั้น มันก็มีข่าวมาตลอดว่า เลสเตอร์กับคอนเนอร์โคดี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมเลสเตอร์เชอร์เขาก็รายงานเขาก็บอกว่า คอนเนอร์โคดี้ไม่ได้ติดเรื่องเล่นในแชมเปี้ยนชิพเพราะเจ้าตัวก็เคย เล่นกับวูฟแฮมตันมาแล้วนะครับทั้งในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกถ้า คอดี้คอนเนอร์โคดี้มาแล้วได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้มาช่วยเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นมันก็เป็นสิ่งที่เจ้าตัวน่าจะแฮปปี้แล้วโอเคนะครับรวมถึงคอนเนอร์โคดี้เป็นอดีตทีมชาติอังกฤษด้วยถ้ามาเลสเตอร์ผมว่าก็โอเคเลยนะครับอ่า คนที่สามแฮร์รี่วิงส์ นะครับวิงส์เนี่ยเล่นตำแหน่งอะไรนะครับก็เป็นตำแหน่งแบบ น่าจะเบอร์ หกกึ่งกึ่งเบอร์แปดนะครับแต่ไม่ใช่กลางรุกนะเป็น ตำแหน่งแบบกองกลางแบบมิดฟิลด์อ่ะเออ นัดหนึ่งที่ผมชอบแฮร์รี่วิงไอ้ที่มันติดตาก็คือตอน อยู่กับอันโตนิโอคอนเต้ตอนที่เสมอลิเวอร์พูล สองสอง ที่สเปอร์อ่ะท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมอ่ะนั่นแหละ วันนั้นวิงเล่นดีมากตัดเกมอะไร ตัดบอลอะไรทำได้ดีมากเป็นมดงานเลยอ่ะสำหรับแฮร์รี่วิงอ่ะถ้ามาเลสเตอร์โอ้โหผมว่าดีถ้าสามคนเนี้ยมาเลสเตอร์จะทำให้เลสเตอร์เนี่ยติดปีกแล้วก็สู้ใครก็ได้ในแชมเปี้ยนชิพอ่ะนะครับแต่ก่อนอื่นต้องถามท่านจอห์นก่อนฮะจอห์นไหนจอห์นวิกเอ้ยไม่ใช่จอห์นสโตนแฮ่ไม่ใช่จอห์นเทอร์รี่เอ้ยไม่ใช่จอห์นลัสกินแฮ่เอ้ยถูกแล้วเออจอห์นลัสกินว่าจะมาแล้วก็จะมาครบสามคนได้หรือเปล่านะครับแต่เชื่อว่าอย่างน้อยมีโอกาสได้ หนึ่งหรือสองในสามคนเนี้ยแซคสเตเฟนคอนเนอร์โคดี้แล้วก็แฮร์รี่วิงส์อ่ะ ก่อนจะลงขออนุญาตมาลองจัดตัวถ้าเกิดว่าสามคนนี้มานะจะเล่นกันยังไงซึ่ง บอกเลยถ้าได้มาสามคนนี้นะมันจะทำให้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่ากลัวมากขึ้นแล้วก็เป็นทีมระดับพรีเมียร์ลีกเลยได้มีนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกเข้ามาคือมันไม่เสี่ยงเหมือนกับไปซื้อนอกลีกอ่ะเออก็มีทางด้านของ เซเฟนโคดี้แฮร์รี่วิงอ่ะมาลองจัดถ้ามาเลสกาเล่น สี่ สาม สาม นะมาลองจัดกันเลยประตูแซ็กสเตเฟน หลังสี่คนทางซ้ายวิกเตอร์คิตเทนเซนขวาเจมส์จัสตินไม่ก็ริคาโดเปเรล่านะเออเจมส์จัสตินก็ได้คู่เซนเตอร์คอนเนอร์โคดี้กับทางด้านของซุตท่าหรือว่าคอนเนอร์โคดี้กับวาลฟาสนะครับ แล้วก็กลางสามคนเนี่ยเอาทางด้านของแฮร์รี่วิงเนี่ยปักหลักเบอร์หกแล้วก็เบอร์แปด สองคนเนี่ยเป็นคู่กันเป็นบูบาการีซูมาเล่กับเคียนันดิวส์บิลลี่ฮอลเออทางซ้ายถ้าสมมติ ตีต่างว่าบานย้ายแล้วกันนะก็เป็น ทางด้านของ มาร์คอัลไบรตันไหมเออทางซ้าย ทางขวาเนี่ยเอาริคาโดเปเรล่าขึ้นมาเล่นปีกขวาเลยหน้าเป้าอีนาโชหรือมีอีกมุมหนึ่งถ้า เอาไบรตันขวาแพสันดาก้าซ้ายไหมเออหน้าเป้านาโชอะไรเงี้ย นะครับ หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง อาจจะ สาม สี่ หนึ่ง สอง ไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีตำแหน่ง playmaker สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูแซ็กสเตเฟนหลังสามวอลฟาสแฮร์รี่สุตท่าคอนเนอร์โคดี้ มิดฟิลด์สี่คนวิงแบ็กซ้ายวิกเตอร์คิตเทนเซน ขวาริคาโดเปเรล่านะครับคู่กลางเป็นทางด้านของ ทางด้านของแฮร์รี่วิงแล้วก็บูบาการีซูมาเล่ แล้วก็กลางหน้าต่ำสองคนเนี่ยก็เป็นทางด้านของ มาร์คอัลไบรตันไหมกับแพสันดาก้าแล้วอีนาโชเออเนี่ยประมาณนี้จัดตัวเลยอย่างน้อยก็มาทำให้แฟนเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยใจชื้นมากขึ้นเมื่อมีข่าวกับ สามนักเตะนี้ซึ่ง คอนเนอร์โคดี้เนี่ยเลสเตอร์เชอร์เขาก็รายงานว่าใกล้จะได้แล้วรวมถึงเดอะมิลเลอร์ก็รายงานด้วยนะเออ ส่วนแฮร์รี่วิงกับแซ็กสเตเฟนเนี่ย ก็ต้องรอลุ้นแต่แซ็กสเตเฟนก็มองว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสเพราะอะไร เอนโซมาเรสกาเคยทำงานด้วยเหมือนกันนะจ๊ะก็บอกได้เลยถ้าได้สามคนเนี้ยเลสเตอร์ซิตี้จะว่าอวยก็อวยเหอะไม่กลัวใครในแชมเปี้ยนชิพอ่ะเอาดิโคเวนที่โคเวนทรีเหอะไซมตัสลีดมาเหอะมาเจอกันหน่อยในแชมเปี้ยนชิพ เราจะกลับไปพรีเมียร์ลีกครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ Fox Never Quit ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการรับชมติดตามจ้าแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้าขอบคุณมาก บาย